เกาหลีใต้ได้มอบมงกุฎทองคำโบราณแห่งความเจริญรุ่งเรือง ให้กับประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐ ในการเยือนที่เป็นที่รอคอยการคุยผู้นำจีน แต่มีเรื่องราวอะไรซับซ้อนอยู่ในการมอบมงกุฎนี้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การมอบมงกุฎนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เมื่อวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐได้เดินทางสู่เกาหลีใต้ และได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติ ในทริปเยือนภูมิภาคเอเชียเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประเทศ ในภูมิภาคนอกจากนี้ยังมีการลงนามข้อตกลง และร่วมเวทีเจรจากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งเป็นการเยียวความสัมพันธ์ทางการเมืองในภูมิภาคที่สำคัญ ในการเยือนนี้ทรัมป์ได้มีการพบปะกับประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้เป็นครั้งแรก และได้ร่วมลงนามข้อตกลงการค้าและปิดท้ายพิธีต้อนรับอันหรูหราในเมืองคยองจู ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของเกาหลีใต้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจที่สุด ในโอกาสดังกล่าว ทรัมป์ได้รับมอบมงกุฎทองคำจำลองแห่งกษัตริย์ชิลลา ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองคาบสมุทรเกาหลีตั้งแต่ 57 ปีก่อนคริสตกาลถึงค.ศ. 935 และมีความหมายเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างผู้นำจากสวรรค์และโลก สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้กล่าวว่ามงกุฎนี้เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ การอยู่ร่วมกันและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันบนคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งเป็นคุณค่าที่สะท้อนถึงยุคสมัยอันยาวนานแห่งความมั่นคงของราชวงศ์ชิลลา นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้รับเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์มูกุงฮวา ซึ่งเป็นเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดของเกาหลีใต้ ซึ่งมีความหมายเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และความรอคอยสันติภาพ ทรัมป์ได้รับแจ้งว่าเหรียญดังกล่าวมีลวดลายใบลอเรลที่เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และมอบให้เพื่อเป็นการรอคอยสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองที่ตัวเขาจะนำมาสู่คาบสมุทรเกาหลี ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวตอบต่อการได้รับของขวัญเหล่านี้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผมอยากสวมมันเดี๋ยวนี้เลย แต่ทรัมป์ไม่ได้ปิดบังความรักที่มีต่อสถาบันกษัตริย์ทั่วโลก และเขาก็ได้แสดงความรักนี้ออกมาในทางการประชาสัมพันธ์ ชาวอเมริกันทั่วประเทศได้รวมตัวกันเพื่อต่อต้านสิ่งที่ผู้จัดงานเรียกว่าประธานาธิบดี แบบกษัตริย์ของทรัมป์และการกัดกร่อนบรรทัดฐานประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาทรัมป์ได้เยาะเย้ยการชุมนุมผ่านโซเชียลมีเดีย โดยแชร์โพสต์ที่สร้างโดย AI แสดงให้เห็นตนเองสวมมงกุฎขณะขับเครื่องบินขับไล่พร้อมคำว่า กิงทรัมป์ซึ่งทำท่าทางเทอุจจาระใส่ผู้ประท้วง ขณะที่ความหลงใหลในทองคำของทรัมป์ก็เป็นที่ทราบกันดีทรัมป์ได้ประดับห้องทำงานรูปไข่ด้วยทองคำซึ่งทำเนียบขาวระบุว่ามีคุณภาพสูงสุด และเขายังได้รับลูกกอล์ฟชุบทองเป็นของขวัญระหว่างการเยือนโตเกียวในสัปดาห์นี้ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้น่าจะทราบถึงความหลงใหลนี้เป็นอย่างดี จึงได้สวมเนคไทสีทองในการพบปะกับทรัมป์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตอันรุ่งโรจน์ระหว่างพันธมิตรทั้งสองประเทศเช่นเดียวกับมงกุฎทองคำจำลองที่ถูกเลือกมามอบให้ซึ่งอาจถูกนำไปประดับที่ทำเนียบขาว นอกจากนี้รัฐบาลโซลยังกล่าวอีกว่างานเลี้ยงอาหารกลางวันของทรัมป์จะประกอบด้วย ขนมหวานสีทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจอันยั่งยืนของพันธมิตร และความมุ่งมั่นร่วมกันของทั้งสองประเทศเพื่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง สำนักงานประธานาธิบดียังระบุอีกว่าจานขนมหวานจะมีคำว่า Peace ซึ่งสะท้อนถึงการพบกันครั้งแรกของผู้นำทั้งสองที่สัญญาว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างสันติภาพ และผู้จุดประกายสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี แต่ถึงกระนั้นความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือยังคงอยู่ในระดับสูง หลังจากที่รัฐบาลเปียงยางเพิกเฉยต่อความพยายามฟื้นสัมพันธ์ของผู้นำเกาหลีใต้ แต่หันไปกระชับความสัมพันธ์ทางทหารและเศรษฐกิจกับรัสเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทรัมป์กล่าวเมื่อวันพุธว่าเขาไม่สามารถจัดการประชุมกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือระหว่างการเยือนเกาหลีใต้ ได้อย่างที่เคยวางแผนไว้ทำให้ยุติการคาดเดาอย่างดุเดือดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการประชุมสุดยอดหลังจากความขัดแย้งทางการทูตที่ยืดเยื้อมานานหลายปี แล้วคุณคิดอย่างไรกับการมอบมงกุฎทองคำโบราณแห่งความเจริญรุ่งเรือง ให้กับทรัมป์ คุณคิดว่ามันเป็นการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ หรือเป็นการแสดงความเคารพต่อประธานาธิบดีสหรัฐ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆ ที่อาจมีอยู่ในบทความนี้